อะไรนะ
พี่ไม่รู้อะ
น้ำข้าวปลา
ไม่ใช่
น้ำคาวปลาคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช
น้ำคาวปลาไม่ใช่มัน
่
ไตปลา
เออ
แกงไตปลาไม่ใช่น้ำคาวปลา โอ้ my god ไม่ลงเลยขบวนทัพ นี่จะเป็นครั้งแรกที่มันจะได้ขึ้นห้องนอนเรา
แต่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
เออ ก็ขึ้นมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวพาเขาลงไป
แล้วอ้าวจินปูผ้าปูผ้าลูกเผื่อมันตื่นตกใจมันมาฉี่เดี๋ยวนี้
มันจะบินไหม
มันจะอะไรนะ
เดี๋ยวนะ พอปล่อยแล้วมันรับรองเลยมันพุ่งแน่เลย
พุ่ง
ไปดูนะ
นั่น
เฮ้ย
อย่าขนาดนั้น
ดูดู
นั่นนั่น
ขาแบะนะ
เออ ขาแบะนะ
ดูอยู่ต้นโตขา ขา ขาจะไม่โตเลย
โอ้ย
นี่ก็พามันขึ้นมาชชมบ้าน
แย่งกัน
เขาไม่เคยขึ้นมาข้างบนเลยเนาะ
ไม่เคยเลย
ใช่ใช่
ชอบฟูเคยนะ
ยังแบบต้องฝึกวินัย
อะไรนะ
ชอบฟูเคย
ไม่เคยอันนั้นเขากลัว
อันนั้นมันเข้าครัวลูก
ลินจำไม่ได้
อุ๊ย เดี๋ยวเขาจะหายคึกไหม
เคยไม่ได้หรอก
มันเป็นหมาเด็กเลยมันก็เหนื่อย
มันคงคึกจริงๆเลยเนี่ย
โอ้ย พี่เหว่งเตียงพี่เหว่ง
โอ้โหโอ้โห
ลงไป
พ่อ
ลงไป
พ่อคะ
ไอ้จัว
มันเริ่มเหนื่อยเคยได้ยินไหมหอบเหมือนหมา ปกติมันก็จะอยู่ข้างล่างแบบอากาศปกติ เปิดอากาศให้มันถ่ายเท ต้องเตรียมน้ำให้มันเพราะมันกินน้ำเยอะมากช่วงนี้ใกล้หน้าร้อนนะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้หมาชี้ก็ได้
ให้มาช
ตรงเนี้ยจะร้อน ร้อนถึงปิดม่านก็ร้อน ผนังบ้านอมความร้อนนะครับ กว่าจะคลายกว่าจะอะไร เพราะฉะนั้นการเปิดแอร์กว่าจะเย็นใช้เวลา แอร์เครื่องนี้ตั้งแต่เดนนี่ตัวเล็กๆเลยเนี่ยเก่าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะมีเสียงปอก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 
เสียงยังไงจิน ใช่เหรอ เหมือนในตัวใบพัดมันเสื่อมอ่ะ มันก็จะดังแบบนั้นแล้วส่วนใหญ่เด็กๆ
อืมมันเก่า
นอนปลายเตียง หนูมานอนปลายเตียงเพราะอะไร
เจนี่ร้อน
เพราะปลายเตียงมันเย็นกว่าเหรอ
เล่น
ห้องเนี้ย30 กว่าตารางเมตร แอร์ที่เราใช้อยู่เล็กกว่าขนาดที่มันควรจะเป็นของห้อง แอร์ต้องทำงานหนัก เปลืองแอร์ หลักการคูณก็คือเอาความกว้างความยาวของห้องคูณกัน คูณด้วย 750 BTU จะออกมาเป็นขนาดแอร์ที่เราควรใช้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแอร์เครื่องนี้ไปอยู่ห้องนาวเพราะแอร์ห้องนาวเจ๊ง
ห้องน้ำเล็กกว่าห้องพี่พี่
อันเนี้ยยังไม่เจ๊ง แล้วถ้ามันลั่นนาวก็เอาทิชชู่ไปอุด โอเคไหมอีก 3-4 วันช่างก็จะมาติดแล้วนะครับ เราจะได้หมดความร้อนสักที อ่ะไปนอนเถอะไป ลงไปข้างล่างอ่ะล่ำลาก่อนล่ำลาก่อน
บายบายบาย บายบาย
เขาเลีย โอเค วันนี้เรนนี่จะทำไข่เจียวสูตรพิเศษ ใส่อะไรก็ได้ที่เรนนี่อยากจะใส่
ไม่พอ
ให้พ่อกิน
ไปหาไปหาไปหาเร็ว
In the fridge.
ฟิว
We should put this.
What is that? Some kind of sauce?
We should put the sauce in our fried egg.
You sure?
Yeah.
You know what that is?
Beak.
Huh?
Beak.
ปิกพริก
พริกค่ะพริกไม่ใช่ปิก
ปิก
Hey, let me see
คล้ายๆน้ำพริกหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
ไตร
ไตปลาแห้ง โอ้โหเลยนี่
And fry it.
Three eight
สามฟองนะคะนี่ ปึ๋ ง
Oh my.
นิ้วก้อยนี่กระดกตลอด
Three now.
เรนนี่จะใส่พริกกี่ช้อนคะสี่เพราะกินเผ็ดใช่ไหม
Taste.
อืม
Um. Think so.
เป็นมีแค่ข้าว
Pretty.
เดี๋ยวให้จินโทรหาพ่อ
ลูก
พ่อ
ว่าไงลูก
พ่อกลับมากินข้าว
ทำทำอะไรให้พ่อกินอ่ะ
ทำอะไรไข่เจียว
โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อกลับสิบห้านาทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคสิบห้านาทีนะ
จ้ะโอ้
อื
Good job.
ม โอ้ เย้
Good job.
อุ้ยอุ้ยเสียงรถ
I think it's back. หลบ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 จะเอ๋ให้ตกใจตรงนี้
ตรงไหนอะ
จะเอ๋หรือพี่กระบู
ทำอะไรกัน
พิกาบู
พี่กระปูอะไร ยืนเห็นแต่แรกเลยพี่กระปู นี่เหรอไข่เจียวพ่อกินได้ยังทำอะไรบ้างคะ
โอ้แล้ว
ก็สีดำเรียกว่าอะไรนะ
สีดำไหนอะพริกไทยเหรอ
ไม่ใช่
ให้พี่เหม่งทายดีกว่าว่ามันคืออะไร
ปลาทู ปลาแซลมอน ใช่ไหม
อะไรนะ
พี่ไม่รู้อะ
น้ำข้าวปลา
ไม่ใช่
น้ำคาวปลาคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช
น้ำคาวปลาไม่ใช่มันคือ
่
ไตปลา
เออ
แกงไตปลาไม่ใช่น้ำคาวปลา โอ้ my god
น้ำข่าวปลา
กินไม่ลงเลย
น้ำเข้าปากคืออะไร
เอออร่อยไหมอ่ะ
อร่อยดีลูก
ก็ไอเดียเขานะ
อ๋อเหรอ อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยมาก
และนี่สะใภ้พ่อข้าวนะ
หนูเซอร์ไพรส์พ่อ พ่อมีเรื่องเซอร์ไพรส์หนู
นี่
ของเล่นตุ๊กตาเหรอ
อย่าทายสิ
หนูทายหนูก็ทายไม่ถูกหรอก นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่เหมือนทุกครั้งที่เซอร์ไพรส์อ่ะ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
ลูก
อะไร
เออ
<laughs> ไม่ใช่เออดูซิมีอะไรเซอร์ไพรส์
แอร์
เฮ้ยทำไมรู้อะ
มันใหม่ไง
ที่เป็นเซอร์ไพรส์ของเรนนี่อ่ะเรนนี่ไม่ต้องมานอนปลายเตียงแล้ว เพราะว่ามันเย็นทั่วห้อง โอเคป่ะลูก อย่างอื่น
อุ้ยมีไฟ
แล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์ไฟพ่อติดให้ใหม่ นั่นก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันลูก
ห้องน้ำสว่างจังเลย
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงมากกว่าอีกเหรอเขาไม่ ไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าคิดว่าจะได้ของเล่นพรุ่งนี้ถ้าหนูช่วยพ่อทำความดี อะไรแม่
แม่ดูหนาวมาก
กับกับสัญญาปะครับของพ่อพ่อจะให้ของเล่นหนู ถึงเด็กๆจะไม่เซอร์ไพรส์แต่คืนนี้เด็กๆจะนอนปลายเตียงไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่า 24,000 BTU ตัวนี้นะครับ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น CXV Kase Series Kase แปลว่าลมนะครับ มีการออกแบบช่องลมแบบ Jet Flow ช่วยส่งลมไกลสูงสุด 17 เมตรนะครับ ฟังไม่ผิด โหมด High Power เร่งให้เครื่องทำงานพลังสูงทำให้เย็นเร็วภายใน 15 นาที มีระบบ 24 Hour Ion สร้างประจุลบทำให้อากาศสดชื่น Self Clean Operation ที่ช่วยไล่ความชื้นในคอยล์เย็น ช่วยลดกลิ่นอับยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้อีกด้วย แล้วก็มีฟิลเตอร์กำจัดฝุ่น สารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 และกลิ่นไม่พึงประสงค์ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ เย็นเร็ว ทนทาน ประหยัดไฟ รับประกัน 5 ปีทุกชิ้นส่วน เวลาเราอากาศเย็นสบายๆแบบเนี้ยครับก็อารมณ์ดี ใกล้หน้าร้อนแล้วนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาอย่างที่เราเคยเป็น หรือว่าอยากจะเปลี่ยนแอร์ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ Mitsubishi Heavy Duty เย็นเร็วภายใน 15 นาที
อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับและนี่บอกกับ